สวัสดีค่ะ อดัมแอนด์อีฟ ยิปซีทาโร่นะคะ channel ของการอ่านเรื่องราวอ่าน story ตามหัวข้อต่างๆด้วยไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ oracle ต่างๆเนาะ วันนี้กลับมากับ Pick a Card กันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นแบบฉบับสั้นนะ เพราะว่า เนื่องจากว่าเรามีการเปิดระบบสมาชิกด้วย ก็เดี๋ยวเราจะทำเป็น2คลิปด้วยกันนะคะ ช่วงดึกๆเลยนะคะ ก็จะเป็นรอบของทีมวันพุธนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธเนาะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเปิดเป็นพรีเมียร์แบบเปิดสาธารณะเนาะ แต่ว่าถ้ามันเลย 24 ชั่วโมงเราต้องขออนุญาตให้รับชมเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้อันนี้เกริ่นไปก่อนนะคะ วันนี้เรามี Pick a Card เดี๋ยวนะขอดู ชื่อหัวข้อแป๊บนึงนะคะ วันนี้จะไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนาะ แต่ว่าเราจะมาพูดกันถึง เรื่องจักรวาลบ้างว่าตอนนี้จักรวาลอยากจะส่งสารสำคัญอะไรที่คุณต้องรู้ตอนนี้นะคะ เนื่องจากช่วงนี้มันเป็นช่วงกลางเดือนนะคะ ใครๆที่เริ่มทำงานอยู่ก็ สู้ๆนะคะ ช่วงนี้พายุเข้าเยอะมากเลย หลายพื้นที่ก็คงจะน้ำท่วมกันเนาะ เราก็ ฝากกำลังใจให้ไปนะคะ mini heart ถือ <laughs> นะคะ คนที่ต้องทำงานแล้วก็ลุยน้ำต่างๆก็ สู้ๆนะฮึบๆนะคะ ช่วงระยะเวลาระหว่างนี้นะ ถ้าใครได้ดูคลิปของเราก็ขอบคุณมากนะคะ เรามีหลายช่องทางให้เลือกสรรนะคะ ใครไม่สะดวกดู YouTube หรือว่าเดินทางอยู่แล้วเน็ตมันไม่ค่อยดี ก็เข้าไปติดตามในเพจ Facebook ได้นะคะ วันนี้มันเป็นตอนที่เราอัดเนี่ย มันเป็น วันที่1 ไม่ใช่สิ วันจันทร์ซึ่งเป็นต้นสัปดาห์ โดยปกติแล้วเราจะทำดวงรายสัปดาห์เอาไว้ให้ด้วยในเพจนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมในช่องทางนั้นได้นะจ๊ะ โอเค อ่ะ นอกเรื่องกันพอสมควรนะคะ เราจะเข้ามาสู่ Pick a Card นะคะ episode นี้แล้วนะ ตามหัวข้อที่ว่าจักรวาลจะส่งสารสำคัญอะไรที่คุณต้องรู้ตอนนี้นะ ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ทุกท่าน สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ หลับตา แล้วก็ทำใจให้นิ่งสงบนะ นึกถึงแค่ตัวเองกับสิ่งที่ต้องการจะสื่อสารว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรเราเป็นสารสำคัญนะคะ เมื่อตั้งจิตนิ่งแล้ว พร้อมลืมตา แล้วก็เลือกไพ่ที่มีทั้งหมด 3 กองด้วยกัน หรือว่า 3 การ์ดด้วยกันตรงนี้ หรือ 3 สัญลักษณ์ด้วยกันเนาะ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ ถ้าเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปอ่านทีมที่ 1 กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทีมที่1นะคะ นี่อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะขอดูลัคนาราศีนะคะ หรือว่าอันนี้ได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็น แบบตะวันตกนะคะ แบบไทยนะคะ เราขอสุ่มมา3ลัคนาราศีนะ มี Sagittarius นะคะ ราศีธนู Cancer นะคะ ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ โอ้ <laughs> Scorpio ค่ะ ราศีพิจิกนะคะ มีธนูกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ หรือถ้าไม่ใช่ยังไงลองมาดูหน้าไพ่ได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เราไม่ได้เช็คพลังงานนะ ก็เดี๋ยวขอดูตาม หัวข้อเลยละกันนะคะว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่เราชัฟเฟิลมาให้แล้วนะ ว่าจักรวาลอยากจะส่งสารสำคัญอะไรที่คุณต้องรู้ตอนนี้นะคะ ดูซิว่าทีมที่1ลงทุนได้อะไร Ace of Wands สักครู่นะคะ Two of Pentacles Ace of Wands Two of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ทีมที่1นะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องโฟกัสจริงๆก็คือ เรื่องการเงินและเรื่องการงาน คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือใครก็ตามที่กำลังรองานอยู่นะคะ คุณจะได้เริ่มงานแล้วนะ จะมีงานใหม่ๆเข้ามา บางคนบางท่านถ้าไม่ได้เป็นการ ถ้ายังไม่ได้ว่างงานหรือว่าสมัครงานอยู่ ก็จะเป็นเหมือนการทำงานประจำแต่จะได้อีกโปรเจกต์หนึ่ง หรือลักษณะที่การทำงานฟรีแลนซ์เหมือนกันค่ะ คุณก็น่าจะได้ contract หรือการได้เริ่มกิจการงานใหม่ๆ แบบหนึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งงานนี้เรารู้สึกจากพลังงานหน้าไพ่อะมันเป็นสิ่งที่คุณ รอคอยมานานแล้ว และก็กำลังจะได้เร็วๆนี้นะคะ ไพ่มีพลังงานอยู่ประมาณ 1-3 เดือนนะคะ สิ่งที่จักรวาลอยากจะส่งสารสำคัญมาบอกอีกอย่างก็คือ เรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี คุณเป็นคนที่ มีแล้วรู้จักแบ่งปัน อันนี้จักรวาลก็บอกมันก็ดีอยู่หรอก แต่ ช่วงนี้ถ้าสมมติว่าสิ่งที่ให้ไปเนี่ยมันมากเกินไป มันจะก่อให้เกิดทุกข์กับคุณมากกว่า ดังนั้นสถานะการเงินตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ อะไรที่คุณ เคยเมตตาหรือให้คนอื่นหรือแบบเป็นคนที่ใจใหญ่ ไม่ได้คิดอะไรมาก ตอนนี้ไพ่ จักรวาลอยากจะสื่อสารให้คุณนะคะ คอนโทรลการใช้จ่ายนิดนึง เพราะว่า มันจะมีช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะต้อง เครียดกับการใช้เงินเหมือนกัน เพราะว่า รายรับรายจ่ายมันจะไม่ค่อยสมดุล ดังนั้นน่ะคุณต้องบริหารการเงินให้ดีนะคะ อย่าใช้แบบ อดีตที่ผ่านมา อะไรก็ตามที่รู้สึกว่ายังไม่จำเป็นหรือรอได้รอก่อน ใช้ในสิ่งที่จำเป็นจัดวาง priority ให้เหมาะสม แล้วก็ บริหารการเงินให้ ครบตามที่ แต่ละรอบเขากำหนด ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดภาวะชะงักงันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นศาสตร์สำคัญที่ จักรวาลอยากจะสื่อสารนะคะ ทีนี้ทีมที่1 มาดู guideline กันอีกทีนึงนะว่า Oracle Card ใบนี้เขาอยากจะบอกว่าอะไรอ๋อ เขาบอกว่า Adventures Awaits นะคะ การผจญภัยครั้งสำคัญกำลังรอคุณอยู่นะ นี่ลักษณะตรงๆ คล้ายๆไพ่ทาโร่เลยนะคะ เหมือนจะมีงานใหม่ๆรอคุณอยู่ มาดูรายละเอียดหลังการ์ดกันเนาะ ไพ่อยากจะบอกว่า คุณจะได้ เปลี่ยนวิถีชีวิตจากรูปแบบชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมๆทิ้งไปนะคะ แล้วก็จะได้ใช้ชีวิตบ้าง ใครที่ทำงานอย่างเดียวตอนนี้คุณน่าจะได้ไปแบบมีช่วงเวลาพักร้อนหรือได้ทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะนะคะ มันถึงเวลาแล้วสำหรับการที่คุณจะต้องออกไปผจญภัยบ้าง ออกเดินทาง ไปท่องเที่ยว ถ้าใครมี plan อยู่ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ไพ่อยากให้คุณลองเปลี่ยน เรียกว่า ระยะก้าวของเท้าที่สมมุติว่าถ้าคุณทำงานอยู่ปกติ คุณจะเป็นคนเร่งรีบรวดเร็ว วิ่งขึ้นรถ ลงเรืออะไรประมาณเนี้ย เขาอยากให้คุณนะลอง ก้าวเหยียบไปยังผืนแผ่นดินใหม่ๆ หรือสถานที่ใหม่ๆที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน สถานที่ดีๆ ถ้าคุณชอบภูเขาคุณก็ไปภูเขา ถ้าคุณชอบทะเลคุณก็ลองไปเที่ยวทะเล นะคะ คุณจะได้พบกับคนที่คุณไม่ได้คิดว่าคุณจะได้เจอ หรือประสบการณ์ใหม่ๆ ที่คุณก็ไม่คิดว่าคุณจะได้เจอจากการเดินทางครั้งนี้นะคะ คุณจะเจอเพื่อนใหม่ นะ หรืออาจจะเจอคู่ชีวิตนะคะ ใครที่ยังเป็นโสดอยู่นี้ เตรียมแพ็คกระเป๋าได้เลยนะคะ <laughs> จะเจออะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ความสัมพันธ์ใหม่ๆดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ จะได้พบเจอกับอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้าง เปลี่ยนจากบรรยากาศรูปแบบเดิมๆที่คุณเคยใช้ชีวิตอยู่นะ ดังนั้นเนี่ย ออกไปเดินทางนะคะ แพ็คกระเป๋าและเตรียมเดินทางได้เลย จะมีอะไรดีๆรอคุณอยู่ที่เหนือกว่าสิ่งที่คุณคิดนะคะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับทีมที่1เดี๋ยวเราต้องมาทำคลิปยาวๆสำหรับทีมที่ <laughs> วันพุธต่อนะคะ ยังไงซะก็ฝากคนที่1รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ขอตัวแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาทีมที่2นะคะ คนที่เลือกทีมที่2 ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขอดูลัคนาราศีนะคะ ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไม่ติดกันเลย เดี๋ยวขอดูตัวอย่างสักประมาณ3ลัคนาราศีนะที่ เข้ามาดูในกองที่2เป็นพลังงานหลักนะ มี Aries นะคะ ราศีเมษนะคะ อะไรอีกคะ Gemini ค่ะ ราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ Capricorn ค่ะ ราศีมังกรนะคะ มีเมษ มิถุน แล้วก็มังกรนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหน้าไพ่ดูก็ได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงกับคุณหรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูตามหัวข้อกันเลยนะว่าจักรวาลอยากจะส่งสารสำคัญอะไรมาให้คุณนะคะ ให้คุณได้รู้เนี่ยตอนนี้เลยนะ คุณได้ Four Cups Two of Wands แล้วก็ The Moon นะคะ ทีมที่2เราต้องบอกว่า ความคิดมาก ความเครียดที่คุณกอดเก็บเอาไว้เนี่ยค่ะ การปิดกั้นตัวเองจากความรู้สึกดีๆ ความรักดีๆที่คุณจะได้รับเนี่ย หรือมีคนเข้าหาแต่ว่าคุณก็ปิดใจอ่ะ มันจะยิ่งทำให้คุณ ห่างไกลจากผู้คนที่ดีๆออกไป คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคนที่เข้ามา อยู่กับคุณจริงๆเนี่ยเขาดีจริงๆหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์ในอดีตที่คุณกอดเก็บเอาไว้ มัน work หรือเปล่าสำหรับตอนนี้ แต่สิ่งที่จักรวาลเห็นแน่ๆได้เลยว่า มันจะทำให้คุณยิ่งเครียด แล้วว่าการเก็บตัวทำให้คุณยิ่งเป็นกังวล แล้วก็คิดมากนะคะ ดังนั้นเนี่ย ไพ่เลยอยากจะให้คุณนะคะ ลองเปิดใจแล้วก็ พูดคุยกับ คนทั่วไปบ้าง อาจจะสื่อสารกับหลายๆคนบ้าง ช่วงนี้สิ่งที่เราเห็นจากหน้าไพ่คือคุณค่อนข้างปิดตัวปิดใจ หรือใครก็ตามที่ดีลกับ คนรักคู่รักที่เป็น long distance relationship แล้วต้องใช้เทคโนโลยีหรือการติดต่อสื่อสารผ่าน ด้านพวก social network อะไรต่างๆในพวกนี้ คุณก็จะไม่ได้มี action หรือ มีความสัมพันธ์ในรูปแบบชีวิตจริงสักเท่าไหร่ นะคะ ซึ่งอันนี้มันจะทำให้คุณยิ่งถูกตัดขาดออกไป จากผู้คนในชีวิตจริง ดังนั้นเนี่ยไพ่ก็เลยบอกว่า พยายามกลับเข้าไปในสังคม แล้วก็เจอผู้คนที่เห็นตัวเป็นๆ ได้เจอหน้าได้พูดคุยได้สัมผัสกันอะไรบ้าง ก็จะทำให้ความเครียดที่คุณมีอยู่เนี่ยมันลดลงนะคะ ประมาณนี้ที่เห็นจากหน้าไพ่ ทาโร่นะเรามาดูกันต่อ สำหรับ Oracle Card นะมีคำแนะนำอะไรให้ทีมที่2 Pause นะคะ ไพ่อยากให้คุณหยุดทำอะไรเอ่ยมาดูสิ หยุดพักหรือหยุดอะไรนะ ขอดู คำอธิบายชี้แจงเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ไพ่ประมาณว่าถ้าคุณเนี่ยค่ะรู้สึก ไม่แน่ใจกับการตัดสินใจอะไรสักอย่าง มันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ดีก็ได้นะที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจว่าจะตัดสินใจ ไปซ้ายหรือไปขวา ดังนั้นไม่ต้องรีบนะคะ ใช้เวลาของคุณแล้วคิดให้อย่าง ละเอียดถี่ถ้วน ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบนะคะ อนุญาตให้หัวใจหรือจิตวิญญาณคุณได้นำทางคุณ ถ้าคุณรู้สึก กดดันที่จะต้อง ตัดสินใจเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นดีดนิ้วเป๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะ เป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง หรือมันอาจจะไม่ใช่โอกาสที่เหมาะสมสำหรับคุณ ดังนั้นไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะว่ามันยังมีอีกโอกาสหลายๆอย่างเลยที่มันจะวิ่งเข้ามาหาคุณน่ะ แล้วก็เอาจริงๆนะโอกาสที่มันเหมาะสมอะค่ะ มันจะ ใช่ในความรู้สึกของคุณ ถ้าคุณแบบได้สื่อสารกับตัวเองเยอะๆแล้วจิตวิญญาณจะบอกว่านี่แหละคือหนทางที่ใช่นี่แหละคือสิ่งที่ใช่นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับทีมที่2นะคะอ่านสั้นๆชัดเจนไปเลยนะโอเค ยังไงก็ฝากขอบคุณนะทีมที่2แล้วก็อย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอนะคะใครก็ตามที่เกิดวันพุธ เดี๋ยวเราขอขายของนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปสำหรับสมาชิกนะคะทีมที่เกิดวันพุธนะเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี่แหละ เขาคนที่คุณถามถึงจะฝาก ข้อความอะไรมาให้คุณในค่ำคืนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ช่วงค่ำๆเนาะแต่ว่าถ้า ยังไม่ใช่สมาชิกก็ไม่เป็นไร เราจะเปิดให้ดูเป็นแบบ free trial ประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ แอร์เสร็จหรือว่าอัดติดนู่นนี่นั่นเสร็จนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากทีมที่ 2 ดูแลตัวเองด้วยนะ คุณอาจจะต้องไปเจอผู้คนบ้างนะคะ อาจจะอยู่กับเราเยอะเกินไปหรือเปล่า <laughs> ยังไงซะก็ไปเจอเพื่อนๆบ้าง ออกไปปาร์ตี้ hang out สังสรรค์บ้างเล็กๆน้อยๆนะ โอเค ไปแล้วค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สโล สวัสดีค่ะ สโลแปลว่าสวัสดีบวกฮัลโหล <laughs> โอ้ยไหวไหมไม่ไหวแต่ละ โอเคค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทีมที่ 3 แล้วนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาแบบ short ๆสั้นๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะที่เดี๋ยวจะเอาไว้ทำในค่ำคืนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาขอดูพลังงานลัคนาราศีแบบไทยแบบตะวันตกกันก่อนว่า ในทีมที่ 3 เนี่ยมีลัคนาราศีอะไรเด่นๆที่เข้ามาดูกันบ้างเนาะ คุณมี Cancer นะคะ ราศีกรกฎค่ะ มี Virgo นะคะ ราศีกันนะคะ สำหรับเดือนนี้นะที่เราอัดอยู่เป็นเดือนกันยายนด้วยก็ Happy Birthday นะคะ สุขสันต์วันเกิดทุกท่านด้วย แล้วก็ Taurus นะคะ ราศีพฤษภนะคะ 3 ลัคนาราศีด้วยกันนะ มีกรกฎ มีกัน แล้วก็พฤษภนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยนะว่า จักรวาลอยากจะส่งสารสำคัญอะไรที่คุณต้องรู้ตอนนี้เลยนะคะ มาดูกัน คุณได้อะไรเอ่ย Wheel of Fortune นะคะ The Chariot แล้วก็ สี่ไม้เท้านะคะ โอ้ สารสำคัญจริงๆด้วยนะคะ จะมีการเดินทาง ของบุคคลอันเป็นที่รักที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาเพื่อที่จะเข้ามาหาคุณ และการเดินทางครั้งนี้ค่ะ มันเป็น timing และที่ จะได้ ตกร่องป่องชิ้นเลยนะ ถึงขั้นแบบเปลี่ยน status กันเลยทีเดียวนะคะ ใครก็ตามอยู่ที่มี status ไม่ชัดเจน หรือกำลังคุยคุยดูดูกันอยู่ คุณจะได้ status ที่ชัดเจนแล้วนะคะ บางคนบางท่านถ้าเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะ ตอนนี้ก็อาจจะได้ถึงขั้น commitment นะคะ หมั้นเอยแต่งงานเอยใดๆนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ ต้องบอกว่าการมาของคนคนนี้เขาไม่ใช่มาง่ายๆนะ คือทั้ง timing ที่มันถูกต้องเหมาะสมที่จักรวาลส่งมาให้ด้วย แล้วก็ ตัวเขาเองอ่ะเขาก็มี passion ในการเข้าหาคุณคือมุ่งมั่นตั้งใจต่อสู้กับอุปสรรคหลายๆอย่าง บางคนบางท่านดีลกับชาวต่างชาติก็มีนะ มันจะเป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างศาสนาวัฒนธรรม หรือประเพณีที่อาจจะแตกต่างกันมากๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เขาค่อนข้างมั่นคงกับคุณพอสมควร เขาก็เลย มันเป็น timing ด้วย มันคือโชคชะตาเป็น destiny ที่จะต้อง มา จะโบจะบะ <laughs> จะโบจะบะคืออะไร ก็มาแบบสานสัมพันธ์กันใดๆนะคะ ก็อุ้ยขอแสดงความยินดีกับทีมที่3นะคะ จักรวาลส่งสารแบบ น่ารักนะคะสำหรับทุกท่านก่อนนอนนะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อ สำหรับ Oracle Card นะคะ ไพ่จะมีอะไรแนะนำทีมที่3นะ Make Wave นะคะ เราไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูคำอธิบายขยายนิดนึงว่า ไพ่ต้องการจะสื่อสารอะไรกับทีมที่3นะ โอเค มันเป็นเหมือนคำ metaphor อะประมาณว่า คำเปรียบเปรยแล้วกันเนาะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะที่คุณจะต้องเป็นปลาวาฬตัวนี้ค่ะ แล้ว ทำให้คลื่นอะมันเป็น splash คือคุณต้องเป็นคน action เพื่อ ให้มันเกิด wave หรือเกิดแบบ creaky boat ก็คืออารมณ์เหมือนแบบ ทำให้ เรือมันสั่นคลอนประมาณเนี้ย ไม่ต้องกลัวที่จะเปียกหรือล้มเหลว คุณอาจจะดูแบบ ดูตลกงี่เง่าไร้สาระในความคิดของคนคนอื่น หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่ทำอะไรแบบนั้น แต่คุณจะทำให้ผู้คนเนี่ย คิดถึงวิถีใหม่ นะ อะไรก็ตามที่มันสั่นหรือว่ากระเพื่อมในเรื่องของความคิดจิตวิญญาณหรือ action ต่างๆที่มันจะส่งผล ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆในโลกใบนี้ค่ะ ยังไงซะผู้คนเนี่ยก็จะตระหนักถึงคุณเป็นคนแรก ดังนั้นคุณจะกลายเป็น change maker หรือผู้เปลี่ยนแปลง บางอย่างเลยนะ แล้วก็ สามารถที่จะ ทำให้มันเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง คุณจะเป็นผู้มีอิทธิพลในเบอร์นั้นเลยนะคะ ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไรเหมือนกัน แต่ว่า guideline ไพ่ก็ออกประมาณนี้ สาบานให้น้ำดิ้นตายเลย เรายังไม่เคยอ่านการ์ดใบนี้ ไม่เคย shuffle หรือจับได้ใบนี้มาก่อนเลยนะคะ คุณกำลังจะได้ทำอะไรที่มันแตกต่างแน่ๆนะเราเป็นกำลังใจให้ทีมที่3นะคะ ขอให้การ action ของคุณที่คุณกำลังคิดทำอยู่นะ เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ ให้ผู้คนนะในสังคมของเราได้ประโยชน์จริงๆนะคะ ก็จะดีใจมากเลย ทีมที่3ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะ เดี๋ยวเราขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ายังไงก็สามารถติดตามได้ใน description box ต่างๆนะคะ เรามีทั้งดวงรายเดือนรายสัปดาห์ที่อยู่ในเพจ Facebook นะคะ ซึ่งอันนั้นจะขออนุญาตเป็นแบบ พิมพ์อ่านละกันเนาะ เพราะว่าพูดไปก็เหนื่อย ใช้พลังงานเยอะนะคะ พิมพ์จะง่ายกว่าสำหรับเรา แต่ว่าถ้าต้องการดูแบบเป็น รายสมาชิกก็จะมีการดูดวงให้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะเป็นคิวของทีมที่เกิดวันพุธนะคะ ว่าคืนนี้คนที่คุณถามถึงเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ แต่ยังไงซะก็ขอบคุณทีมที่3นะว่ารักษาเนื้อรักษาตัวรักษาใจรักษาตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ เพื่อไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะ วันนี้เราขอตัวไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย